ถ้า เป็นท่องเที่ยวอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่เราจะเพิ่มคุณภาพเพิ่มเงินต่อหัว หรือเชิญชวนให้เขาเนี่ยเข้ามาบ้านเรามากขึ้นเนี่ยเราต้องทำยังไงฮะ
ผมคิดว่าถ้าเรามัวแต่รอที่จะได้เงินจากนักท่องเที่ยวแล้วหวังว่านั่นคือทางออกของประเทศไทย
ฮะ
ผมคิดว่าประตูนั้นจะแคบเกินไป
อือฮึ
จริงๆมันต้องทำให้ ต้นทุนการใช้ชีวิตของพวกเรา สมเหตุสมผล การพูดถึงเรื่องราคาพลังงาน การพูดถึงเรื่องราคาไฟฟ้า ที่มันสมเหตุสมผลอย่างน้อยที่สุดทำให้ต้นทุนไม่ว่าจะต้นทุนชีวิตหรือต้นทุนการประกอบกิจการสมเหตุสมผลนั่นอันฐานฐานที่หนึ่ง ฐานที่สองไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไร จะบริหารจะบริการจะผลิตสินค้าจะส่งออกหรืออะไร ก็ล้วนแล้วแต่หนีไม่พ้นเรื่องระเบียบราชการกฎหมายและระเบียบราชการยังไม่ได้รับการผ่าตัดคือยังไม่ได้ผ่านเรื่องการปฏิรูปกฎหมายจริงๆแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามกฎหมายเกี่ยวข้องกับตัวระบบข้าราชการ การผ่าตัดปฏิรูประบบราชการต่างหาก ราคาการลงทุนไม่แพงความตั้งใจต้องสูงและถ้าทำสำเร็จ จะดีทุกฝ่ายทั้งมนุษย์เงินเดือนจนกระทั่งคนทำมาหากิน ตัวนี้ต่างหากครับที่ทำให้เรามีเหตุมีผลในการอยู่ร่วมกันในสังคม มากขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว เราบ่นตั้งแต่ระบบการศึกษาระบบการขอใบอนุญาตระบบการจัดการกับสิ่งแวดล้อมระบบการดูแลเรียกผู้รับผิดชอบมา เวลาที่เกิดมีเหตุรั่วไหล สารพัดอย่างที่มันเกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยต้องไปอาศัยระบบราชการ เอกชนเนี่ยเขาที่เขา มองเห็นทางแล้วเขาพยายามแก้ไขไปแล้วเขาเดินของเขาแล้วแต่ก็ทำระบบใหญ่ไม่ได้ ทั้งหมดนี้มันยังกลับมาอยู่ที่ระบบราชการซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าทำแล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันผมคิดว่าตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสมเหตุสมผลเมื่อไหร่นะ
ครับ
การแข่งขันกับข้างนอกเนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องกังวล ไม่ใช่ผมไม่มีนะ
เวียดนามเพิ่งจะเวียดนามเพิ่งจะลดจำนวนข้าราชการ
ครับ
เห็นว่าเป็นแสนเลย
ครับ
ของไทยเราก็ต้องลดด้วยป่ะ
อันนั้นคงเป็นวิธีการทำ เมื่อ ทำการบ้านเสร็จหมดแล้ว
อืม
ว่ามีห้าพิธีแปดวิธีและนี่คือหนึ่งในนั้น
อืม
แต่มันคงไม่สามารถตอบโจทย์ได้ด้วยการแค่เอาข้าราชการออกไปจากงาน
ครับ
แล้วใครจะเป็นคนทำงานล่ะ
อืม
แต่ผมก็เชื่อว่าหลายงานมันสามารถแจกจ่ายออกมาเพื่อจะให้หน่วยอื่นๆเขารับไปทำเมื่อแจกออกไปแล้ว แล้วตัวผู้อยู่ในระบบราชการจะให้ทำอะไรถึงจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อระบบ
ครับ อืมต้องปฏิรูปอย่างไรนอกเหนือจากเรื่องการลดจำนวนข้าราชการลงอาจารย์
โอ้ กฎหมายครับกฎหมายจำนวนมากเลยไปวางน้ำหนักว่าเธอต้องทำนี่ทำนี่นี่ แล้วปรากฏว่างานนั้นเนี่ยก็ทำกันไปตามที่รูทีนระบบปกติมันบอกให้ทำอย่างนั้นก็ทำไปยุ่งทั้งวันเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรกับใครเลย
อืม
แค่ได้มีรายงาน
ครับ
อ่ะ ตอน
การแชร์ข้อมูลนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าข้อมูลมันไม่แชร์กัน ข้อมูลก็กระจายกันอยู่สองร้อยห้าสิบกรม ประมาณกับอีก ห้าสิบหกสิบ องค์การมหาชน สามสิบ รัฐวิสาหกิจ ต่างคนต่างถือข้อมูล แชร์กันน้อยมาก แล้วตรวจสอบก็ยาก แล้วก็จัดการก็สิ้นเปลือง ของพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ทำได้โดยไม่เห็นจะต้องไปหาเงินใหม่เลยนะครับ ถ้าทำตรงนี้ได้หยุดการรั่วไหลได้เยอะ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นมาก